สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ยายหลานพาเพิ่นพามาเฮ็ดงานยามเช้าเนาะจ้ะเนาะตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดงานแต่ละมื้อละมื้อละเว้น บ่ได้บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเด้อจ้ะเด้อขึ้นฮอดคือเก่านั่นแหละมาจ้ะมาทำงานนะกับยายหลานพาเพิ่นจ้ะ อัน อันนี้สิเป็นห้องที่ว่าครูเขาสอนเด็กน้อยอัน ที่ว่าเลื่อยไม้เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดอุปกรณ์ทุกอย่าง ที่ว่า เขาพาหัดโรงเรียน เขาหัดเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะนี่ เขาสิมีการเฮ็ดรูป โต๊ะรูปเตียงรูปไอ้ บ้านรูปบ้านนกบ้านหยังจังซี่ล่ะจ้ะนี่ เขาสิมีเครื่อง ให้เด็กน้อยนักเรียน มีอุปกรณ์เขาทุกอย่าง ที่เขาหัดเด็กน้อยนักเรียนเนาะจ้ะเนาะ อยู่เมืองไทยเฮาคือสิบ่มีดอกจ้ะ คือสิมีแต่อยู่นี่แหละเนาะ <laughs> หรืออาจจะมีพวกอัน ที่เฮ็ดช่างเนาะจ้ะเนาะก็บ่ฮู้คือกันยายหลานบ่เคยได้เรียนอัน อยู่เมืองไทยจังซี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือไม้กวาดที่ว่ากวาดไอ้ เศษไม้ที่มันตกอยู่นี่ล่ะจ้ะมันใส่ไอ้ แนวอื่นบ่ได้ต้องใส่แนวกวาดเอา มาจ้ะมาทำงานนำกันจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแต่ละห้อง ที่ยายหลานมาเฮ็ดงานตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้มันก็ เจ็ดโมงสิเจ็ดโมงแล้วแม่จ้ะ ก็เลยมาให้เบิ่งห้องนี้ก่อนมื้อหลังสิให้เบิ่งแต่ละห้องละห้องไปเนาะจ้ะเนาะ ว่าเฮ็ดอีหยังแหน่ยามมื้อเช้า อยู่เมืองนอกก็บ่สบายเด้อจ้ะเฮ็ดงานคือกัน ผู้ใดว่าได้ผัวฝรั่งสบาย เป็นบางคนเนาะจ้ะเนาะ ต้องดิ้นรน ทำมาหากินคือกัน บ่ร่ำบ่รวยเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเพิ่นวาสนาดีเพิ่นก็สิได้ผัวร่ำผัวรวย ผัวสิเลี้ยง บ่ให้เฮ็ดการเฮ็ดงาน แต่ก็ หน่อยคนเนาะจ้ะเนาะ หน่อยคน ที่สิว่าอัน สบายอ่ะ ตั้งแต่มาย่างมาอยู่นี่ เฮ็ดงานตลอดเด้อค่ะเด้อเฮ็ดงานกินตลอดบ่ได้งอกบ่ได้ขอผัวใส่เลย เป็นบางอย่าง เป็นบางอย่างที่ได้ใส่ ถ้าหน่อยนักนะหลายอยากให้เขาซอยก็ คุยกันหันหน้าคุยกัน ถามกัน เธอซอยฉันได้บ่อันนั้นอันนี้ ถ้าเขาว่าได้ก็เออโอเคไปดีไปเนาะจ้ะเนาะ ถ้ามีเรื่องให้ซอยนะ แต่ก็ดีไปอย่างหนึ่งเฮาบ่ได้ใส่ใจในบ้าน เฮ็ดงานเฮาก็ได้ของเฮา บ่ได้ใส่ใจอันใดในบ้านค่าน้ำน้ำค่าไฟค่าหยังก็บ่ได้เสียเนาะจ้ะเนาะ แต่มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง เฮาก็เก็บเงินไว้ค่ะคุณตี ทางเมืองไทยอ้าปากอ้าหยังรออยู่เนาะจ้ะเนาะ มีพ่อแม่พี่น้อง ที่รอถ้าใส่น้ำเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดไปนี่ที่เฮ็ดเพีย แม่เพียนี่เลี้ยงแม่น้ำเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดงานไปแล้ว บ่เฮ็ดก็บ่ได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ สิท่าตั้งแต่ผัว เขาก็เฮ็ดงานคือกัน พามาเฮ็ดงานจ้ะพามาเฮ็ดงาน มาเฮ็ดงานซอยยายหลานพาเพิ่นมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปแล้วสิไปเฮ็ดทำฟันแม่จ้ะก็เลย ฟันบ่ค่อยดี ก็เลยบ่ได้ลงคลิปกินนะจ้ะเนาะให้ฟันหายก่อน สิลงคลิปกินให้เบิ่ง เนาะจ้ะ ทำฟันมาก่อน ตอนนี้ในช่วงรักษา รักษาฟันอยู่นะจ๊ะเนาะ เมื่อเช้ามาอากาศก็หนาวหนาว หมอกเต็มอยู่จ้ะ จ้าจบคลิปเฮ็ดงานไว้แค่นี้แหละเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานยามเช้า จ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย ถ้าคิดฮอดยายหลานพาเพลินก็กดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้าบาย